มาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ แปดเหรียญนะคะ เก้าถ้วย สามเหรียญนะคะ เจ็ดดาบ เด็กถือเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วย สองเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญนะคะ The Chariot นะคะ สามถ้วย มาเริ่มดูกันที่ไพ่ใบแรกเลยนะคะ ชาวราศีมังกรในเดือนนี้คุณได้ไพ่แปดเหรียญ ช่วงเวลาเร็วๆนี้คุณอาจจะ ได้เงินจากการทำงานค่อนข้างมากนะคะ หรือบางท่านเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยต้องทำอะไรอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการน่ะ คุณไม่สามารถหยุดได้นะ ถ้าคุณมีเป้าหมายหรือมีจุดมุ่งหมายที่อยากจะทำอะไรอ่ะ คุณจะต้องทำมันต่อไปอย่างต่อเนื่องอ่ะ แล้วมีโอกาสประสบผลสำเร็จแน่นอน ธุรกิจการงานของคุณเนี่ย ในเร็วๆนี้แม่หมอมองว่าคุณเนี่ยอาจจะมีผลกำไรงอกเงยออกมานะคะ ตามที่คุณเนี่ยได้ทำได้ลงมือทำได้ลงแรงไปเนี่ย คุณจะได้ผลตอบรับดีแน่นอน การเงินของคุณเนี่ยในช่วงเดือนนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยการเงินของคุณเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีกินมีใช้แบบสบายชิลๆเลยอะ บางท่านเนี่ยคุณนะมองหาช่องทางไปต่อยอด เอาเงินเนี่ยไปลงทุนตรงอื่นต่อด้วยนะคะ แม่หมอมองว่าการเงินของคุณเนี่ยมีแนวโน้มประสบความสำเร็จตามที่คุณเนี่ยได้คาดหวังเอาไว้นะคะ หรือบางท่านเนี่ยคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างมีความแบบประหยัดมัธยัสถ์มีการวางแผนทางการเงินอยู่แล้วนะคะ เลยทำให้การเงินของคุณเนี่ยในช่วงเดือนนี้มันเลยมีการต่อยอด มันเลยมีการวางแผนอย่างดีมาอยู่แล้วนะคะ สถานการณ์ต่างๆรอบตัวคุณเนี่ย บางท่านเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าการทำงานของคุณเนี่ยมันอาจจะมีเกณฑ์เหมือน บางครั้งอ่ะ อาจจะถูกคนนินทาว่าร้ายลับหลังก็เป็นไปได้นะ คุณเองอ่ะเป็นคนที่ทำงานเก่งอ่ะ การเงินของคุณเนี่ยเข้ามาแบบดีจากการทำงาน คุณเป็นคนที่ขยันอดทนนะจนทำให้บางที รอบๆตัวคุณเนี่ยอาจจะมีคนที่กำลังอิจฉาคุณหรือว่า มีคนที่กำลังแบบว่าเหมือน ไม่พอใจคุณอยู่นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ตัวคุณเองอ่ะก็ยังแบบเหมือนมีหัวหน้างานหรืออาจจะยังมีเพื่อนร่วมงานที่โอเคอยู่อ่ะ หรือบางท่านเนี่ยคุณเองต้องระวังคนในที่ทำงานนะ เหมือนแบบจ้องจะเลื่อยขาเก้าอี้ประมาณนั้นน่ะ ในช่วงเดือนนี้ ท่านใดเนี่ยที่คิดที่จะลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะซื้อบ้านซื้อรถที่ดินประมาณนี้ ต้องดูเอกสารสัญญาให้ดีๆนะคะ ดูว่ามันแบบว่าปลอดภัยมัน มันไม่มีอะไรที่แบบว่าปิดบังซ่อนเร้นเรานะคะ เพราะคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เจอกับคนที่แบบเหมือนมาหลอกลวงคุณน่ะ เกี่ยวกับการซื้อที่ดินการซื้อบ้านเนี่ย คุณจะต้องดูดีๆ ตัดสินใจดีๆนะคะ ต้องเลือกดูหลายๆที่อ่ะ อย่าไปแบบว่าตัดสินใจรวดเร็วปุบปับเนี่ย มีเกณฑ์ทำให้คุณเนี่ยเครียด แล้วก็ มีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงได้นะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี้ยบางท่านน่ะ บุตรหลานในบ้านของท่านเนี่ยค่อนข้างนำโชคให้ดีนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยคิดหวังสิ่งใดเนี่ยมักจะได้ตามนั้นน่ะ เหมือนคิดอยากได้เงินก็ได้เงินได้ทองก็ได้ทองได้รถก็ได้รถอะ ช่วงเวลาต่อจากเนี้ยทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นมากๆนะคะสำหรับชาวราศีมังกร มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จในชีวิตอะ ความรักของคุณนะคะ ในดวงคนโสดเนี่ย ความรักแม่หมอมองว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ ยังไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ง่ายๆกับใครนะคะ คุณเนี่ยอาจจะค่อนข้างแบบคิดถึงแฟนเก่าอ่ะบางท่านน่ะมีอดีตฝังใจทำให้คุณเนี่ยยังไม่สามารถก้าวออกไปเริ่มต้นใหม่ๆไปพบเจอคนใหม่ๆได้นะคะ สำหรับดวงคนโสดนะแม่หมอมองว่าให้คุณเนี่ยรอไปก่อนดีกว่า หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเนี่ยต้องตัดสินใจทำให้คุณเนี่ยยังโลเลไม่มั่นใจไม่แน่นอนอยู่นะคะ ใครที่คิดที่จะเริ่มต้นความรักในดวงคนโสดเนี่ยขอให้คุณเนี่ยพยายามดูดีๆ อย่ารีบร้อนในการตัดสินใจนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ย ในช่วงเดือนนี้คุณกับคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างแบบว่ามีปากเสียงกันนะ เหมือนบางท่านเนี่ยอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องขัดแย้งไม่ลงรอยกัน แต่โดยรวมแล้วเนี่ยยังสามารถแก้ปัญหาต่างๆ แล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีงานมั่นงานแต่ง หรือว่าอาจจะมีการจดทะเบียนสมรสตามที่คุณเนี่ยได้ตั้งความหวังไว้อะ มีเกณฑ์ได้ตามนั้นนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้นะคะ สุขภาพของคุณเนี่ยแม่หมอมองว่าคุณเนี่ยควรจะระวังเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมมากๆเลยนะ หรืออาจจะเป็นโรคเก่าที่คุณเคยเป็นเนี่ย อาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับข้อเข่ากระดูกแบบต้นคอแล้วก็หลังเอาไว้ให้ดีๆนะ มีเกณฑ์แบบเหมือนแบบปวดหลัง หนักมากนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่แบบว่าเหมือน ต้องเดินทางเปลี่ยนแปลงที่อยู่เนี่ย ให้ระวังเกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ คุณอาจจะแบบว่าเหมือนผิดที่ผิดทางอะ ทำให้ท้องเสียท้องร่วงได้นะคะ แล้วก็การขับรถเนี่ยอย่าใจร้อน อย่าแบบว่าขับรถเร็วนะคะ ให้ระวังเอาไว้บ้างก็ดีนะคะ การงานความสำเร็จของชาวราศีมังกรนะคะ การงานความสำเร็จของคุณเนี่ย แม่หมอมองว่าการงานของคุณเนี่ย ในช่วงเร็วๆเนี้ย คุณเนี่ยอาจจะถูกหักหลังแทงข้างหลังได้ อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะถูกเลื่อยขาเก้าอี้นะคะ เหมือนด้วยความอิจฉาริษยาในที่ทำงานน่ะ ทำให้คุณแบบว่าเหมือนถูกคนแบบว่าคอยนินทา คอยแบบ หักหลังตลอดอะ แต่สุดท้ายแล้วอะ สิ่งต่างๆอะมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นแหละ เพราะว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่แบบทำงานเก่ง คุณมีศักยภาพที่ดีอะ ไม่ว่าจะแบบเกิดปัญหาอะไรอะ หัวหน้าของคุณน่ะ ยังแบบให้ความช่วยเหลือ ให้ความสนับสนุนคุณอยู่นะคะ แนวโน้มประสบความสำเร็จเนี่ย ชาวราศีมังกรเนี่ย มีค่อนข้างมากนะคะ ในเร็วๆนี้ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่บางครั้งอะ พอคิดว่าจะสำเร็จถึงขั้นเนี้ย คุณก็จะคาดหวังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งที่มันเติบโตแบบทะยานขึ้นไปไกลเกินน่ะ มันเลยทำให้บางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณมักจะผิดหวัง ทั้งๆที่ความจริงแล้วอะ ตัวคุณเองอะยังไม่ได้ผิดหวังมากขนาดนั้นนะคะ คือคุณน่ะก้าวไปถึงระดับหนึ่ง แต่ตัวคุณคาดหวังไปแบบไกลเกินน่ะ มันเลยทำให้แบบคุณน่ะ เวลาแบบไม่ได้ถึงจุดนั้นน่ะ ทำให้คุณน่ะรู้สึกแบบเจ็บใจ รู้สึกผิดหวังอะ แม่หมอมองว่าตรงเนี้ยต้อง ต้องแบบพยายามปรับลงนิดนึง เพราะตัวคุณเองเนี่ยมีโอกาสแบบประสบความสำเร็จ มีโอกาสก้าวหน้าอยู่แล้วนะคะ แต่บางครั้งการคาดหวังที่มันเกินไป มันจะทำให้เราเนี่ยเจ็บใจซะเปล่าๆนะคะ มาดูไพ่สรุปของชาวราศีมังกรกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้ได้ไพ่ The Devil นะคะ สี่ไม้เท้า พระราชาถือถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้า สามไม้เท้านะคะ The Devil เนี่ยให้ระวังถูกหลอกถูกโกง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือคุณเนี่ยที่จะตัดสินใจซื้อบ้านซื้อที่ดินเนี่ย ต้องดูให้ดีๆนะคะ ในช่วงเวลาเนี้ย หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เนี่ยเกี่ยวกับโรคเข่า โรคปวดหลัง โรคเวรโรคกรรมเนี่ยถามหา แล้วก็ให้ระวังการแบบถูกแบบเลื่อยขาเก้าอี้ด้วยหักหลังแทงข้างหลัง บางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะคะ เหมือนมีเหตุให้ต้องไม่ลงรอยกันน่ะ แล้วก็บางท่านเนี่ยที่แบบวางแผนอยากจะสร้างความมั่นคงในชีวิตแบบจัดงานมั่นงานแต่งเนี่ยมีเกณฑ์ได้อยู่นะคะ แต่อาจจะต้องแบบ รอไปอีกสักระยะหนึ่งอาจจะไม่ใช่แบบปุบปับในเร็วๆนี้นะคะ พระราชาถือถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณเนี่ยค่อนข้างแบบใจดีให้ความช่วยเหลือคุณดี หรือบางท่านเนี่ยคุณตัวคุณเองเนี่ยแหละเป็นคนที่แบบว่า เหมือนชอบช่วยเหลือคนอื่นมากจนเกินไปอะ ทั้งๆที่บางครั้งอะคนอื่นเขาไม่ได้คิดดีกับเราอะ คือบางครั้งอะเรา ช่วยคนอื่นอะ เรามักจะหวังให้คนอื่นเนี่ยดีกับเรากลับคืนมา แต่บางครั้งมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะคะ สามไม้เท้าเนี่ยมีโอกาสก้าวหน้าพัฒนาเปลี่ยนแปลงแน่นอนอะแต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นก้าวกระโดดนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ